กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเหยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอ้สัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
มันไม่จ่าย เชื่อกูเถอะ
มันเรียกไม่ได้ไม่ใช่เหรอ มีในกฎนะสกูอะ นอกจากเราจะยอม
เราไปเอาเอง
อ่ะงั้นก็คุยแรงแดง ชิว
บึมบั่มบึมบั่ม
ๆทำตามคำสั่งครับผม
บึ้มบ้ามเฮ
กูยังต้องตามหาละไอ้เหี้ยแต่คำเดิมเลยนะเพื่อนบอกขอบอกได้ไหม
แต่มันบอกเราว่าบอสไม่อยู่แต่บอสมันขายยาอยู่น่ะ
คืออะไร ไม่มันบอกว่ารอหลังไอ้ดอก3 ทุ่มหรือเปล่า
อีกแล้วเหรอ
ไม่หรอ
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาตอนนี้เลยเอา
บอสมันมาแล้วบอสมาแล้วบอสมาคุยหน่อยบอส
ไหนพี่อยู่แลนด์เหรอ
แลน
เอ้ย
ต้องตามบอกเหตุการณ์ให้เลยให้เขาฟังเลยพูดเลย
เดี๋ยวส้มเล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังเลย
ก็คือเด็กเอ็กเจนครับไปเล่นร้านโอเวอร์ใช่ไหมเล่นร้านแล้วกำลังไฟฟ้าอยู่ดึงศพ แต่ดึงเสร็จเนี่ยไม่ได้มีคำอะไรออกมาเลย นอกจากแบบ ถามมาคำแรกเลยขอชี้ตัวได้ไหมครับ แล้วก็ขอหลักฐานเหมือนเดิมเป๊ะ ก็คือแย่งศพอะครับ ทั้งที่ตอนนั้นไม่ได้มีใครอยู่
ฮัลโหล เฮียคนไหนรถหลุดอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอออกวอลแป๊บนึง ต่อเลยครับต่อเลยโทษที
นั่นแหละครับ แล้วก็คือ คนผู้หญิงก็ยังมาเถียง แล้วคนผู้ชายก็ยังมาเถียงอีก แล้วก็ไม่ได้มีการขอโทษอะไรมาก่อนเลยครับ เอาแต่พูดไปก่อนเลยว่าขอหลักฐานชี้ตัวนู่นนี่นั่นครับ
คือเป็นเหมือนกับว่าเล่นร้านอยู่แล้วทีนี้คือ KS ถือศพเพื่อนแล้วน้องผมดึงศพไปใช่ไหมครับ
ไม่ครับ คือเพื่อนผมตายปุ๊บเขาแย่งไปเลยเขาเอาไปเลยครับ
อ๋อคือตายปุ๊บก็คือเอาศพไปกักเหรอครับหรือว่ายังไงอะ
ใช่ใช่
พอดีว่าผมเพิ่งมา
ไม่ได้เอาศพก็คืออุ้มจะอุ้มไปอะครับ อุ้มไปอะผมไม่รู้อุ้มไปไหนแต่อุ้มไปอะ แล้วผมพอวนๆกลับมาผมก็โดนเพื่อนคุณตีตายไปแล้วน้องในแก๊งคุณครับ
ได้ครับได้ขอคุยกับน้องแป๊บนึงได้ไหมครับสัก2-3 นาที
เอามาคุยที่นี่ได้ไหมครับ แล้วก็เอาคนผู้หญิงมาด้วย คนผู้หญิงที่เป็นคนคุยครับ
มึงก็เล่าให้หมดด้วยว่ามันเมินมันอะไร
ได้ครับงั้นขอแป๊บนึงนะ
คือมันมีสองกรณีครับไอตอนแรกก็คือไม่ขอโทษตั้งแต่บอกยังจะมาให้ชี้ตัวขอหลักฐานกับอันที่สองคือเรื่องเมินนะครับ
เรื่องเมินเหรอครับ
ใช่ครับคือคนผู้หญิงเขามาเสร็จใช่ไหมเขาก็เหมือนมาคุยให้ทีแรกก็ดีนะครับแต่พอตอนหลังอ่ะก็คือ ไม่เอาอะไรแล้วครับก็ไล่พวกผมไปถ้ามีเรื่องอะไรก็ไปสภาเลยครับพูดกับคำเนี้ยไปสภาแล้วก็มือเลยแล้วก็ขึ้นรถหนีไปเลย
แล้วมันก็บอกด้วยนะบอกว่าบอสมันไม่อยู่ด้วย
แล้วก็เขาก็พูดว่าเนี่ยครับบอสที่เป็นหัวแก๊งไม่อยู่
อ๋อ
ต้องรอบอสมาอะไรเงี้ย
แล้วก็ ใช่แล้วก็จะให้พวกผมไปสภาอย่างเดียวเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่าผมเพิ่งเข้าประเทศมามันเพิ่งจะเย็นเองครับผมเข้าแบบบ่ายไม่ได้ครับปกติไม่ได้เข้าอยู่แล้ว งั้นเดี๋ยวผมขอคุยในวอลสักครู่นะครับโอเคไหม
ตามละ คุยภาษาคนก็เป็นนี่ว่าเฮียเราทำไมเราไม่คุยภาษาคนกับมันวะ ไม่เอาอะไม่คุยอะภาษาคน
ไอ้แกนมันยังไม่ได้กดวอลเพื่อนมาแล้วเหรอ
ก็กูบอกแล้วมันมีวอฉุกเฉิน
ไม่นะเพื่อนผม ไม่นั้นเพื่อนผมบอกให้มันมาส่ง
ไม่แต่พี่เรียนจริงนะเว้ยผมหงุดหงิดจริงนะเว้ยผมแบบไม่รู้ว่าผมหงุดหงิดแบบหัวกันจนไอ้เหี้ยพี่เชื่อปะล่ะมันหัวกันจนไอ้เหี้ย หัวกันเกิน หัวกันแบบอะไรก็ไม่รู้ว่าพี่เรียนคุยพูดจริงๆนะเว้ย คือเคสแม่งลูกเมียน้อยจัดอะไอ้เหี้ย ติดนิสัยไม่แคร์ไม่เอาใครแล้วก็เนี่ยกลายเป็นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยก็หัวกันทั้งเมืองเอาพวกกู เออ น่าเกลียด
วันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันอังคารไป
มันผมไม่รู้ว่าส่วนตัวแบบ
ไม่มาอยากลั่นว่ะคุยของหมดก่อนไอ้เหี้ย
โอ้โห ส่วนตัวแบบไอ้เหี้ยคือหัวกันไม่พอยังจะมาแย่งศพรู้ว่ามันเข้าใจได้นะเว้ยแต่ผมขอแหละไอ้เหี้ย คือนั่นแหละเล็กน้อยก็ขอไม่ปล่อยผ่านอะเอาง่ายๆผมเป็นคนที่เล็กน้อยปล่อยผ่านมากเว้ยแต่ตอนเนี้ยกูไม่แล้วไอ้สัตว์เนี่ยมึงจะหัวกันหมดก็เล็กน้อยกูไม่ปล่อยอะ อะไรที่กูเอากูตอบตัดท่อน้ำเลี้ยงก่อนเลย ไอ้เหี้ยตัดท่อน้ำเลี้ยงก่อนเลยแล้วเดี๋ยวค่อยเอา คิดดูหัวตีกับจัดวันเพื่อจะไปงัดฟรี ให้จัดวันไปงัดส้ม ส่วนตัวเองงัด กลาง แล้วก็โอเวอร์ก็ไม่ไปเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าผมจะไม่ได้ทั้งที่หลูบบนเล่นได้พอที่มันเล็กมาไม่เล่น อ่ะคิดว่าไง ไอ้เหี้ยโคตรผมพูดตามตรงนะ ถ้ามึงจะน่าเกลียดลูกบนมีให้เล่นก็ไม่เล่น อ่ะพูดตามตรงถูกล่ะอ่ะผมพูดผมก็ถูกนะไม่เหมือนแก๊งม่วงแก๊งม่วงเขาก็อ่ะปณิธานชัดเจน อ่ะออฟไลน์เขาก็ปณิธานชัดเจนถ้าเขาจะเล่นบนเขาก็เล่นบน ผมไม่ได้เรียกชิ้นส่วนปืนแต่ผมให้มันตีราคาว่าเกาะพันตัวกับสกรูอะถ้าผมได้จะเป็นยังไง ผมยังไม่ได้บอกนะผมเรียกสกรูถ้าผมเรียกสกรูผมบอกเอาสกรู3ตัว ผมบอกว่าให้ตีตามราคาสกรู3ตัวว่ามันตีราคาเป็นเท่าไหร่ นั่นแหละปล่อยเลยผมว่า ไม่รู้วะส่วนตัว แต่ไม่ตีหรอกถามว่าตีไหมผมว่าไม่ตีหรอกตีไปก็ไม่สนุกผมไม่อยากตีกับอะไรที่ไม่สนุก
ชายใหญ่ครับพี่ชายใหญ่
อ๋อไม่รู้ครับ ขึ้นแก๊งสองไม่ไหวหรอก ขึ้นให้ตายก็สู้คนทั้งเมืองไม่ไหวให้ผมพูดแบบตามตรงนะ เจ๊แต่ตัวคนเดียวสนุกสุดแล้ว ตัวคนเดียวมาได้ขนาดนี้โคตรสะใจอ่ะ เชื่อแต่คุณหยิดจริงสอด
เคลียร์แผลเนี่ยเขาย่างสาวเองเนี่ย
แย่งอะไรเพื่อนกัน
เพื่อนกันสาวคนเดียวกัน
คุยแล้วผมคุยแล้ว
แล้วคือตกลงไงคนละวันเหรอ
เฮ้ย ผมไม่ได้จะเอาใคร
ไม่อยากอะไรนะเว้ยคือถามว่าอยากอะไรไหมไม่อยากอะไรนะเว้ยกับเอ็กเจนอะแต่คือเข้าใจใช่ปะ กับจัดวันมันตีดึงเวลาน่าเกลียดไป
แต่ไม่ขอ
เขาจะรักใครมาสักหนึ่ง
จริงๆว่าจะสนใจเล่นลูกงู
เอาไหมเอาเท่าไหร่
เยอะ
ยืมก่อนนะ
พี่แก้ม
ยืมไม่ยืม
วาโลวาโล
สะใจกว่าเล่นเป็นลูกงู เยอะ
ไม่นั่งทักกระสุน
นั่นแหละ
ก็ขอกระสุนคืนด้วยไอ้เหี้ย
ไม่พี่ออสอยู่ข้างนอกผมไปดูมา
เป็นแก๊งเดียวที่ไม่หัวไม่อะไรไม่ต้องไปคุยกับใครอ่ะแล้วเราก็เล่นของเราดูดิมีใครกล้าเปิดไหมนะ
มา
สรุปคุยสภาเย่เยี่ยมยกเลิกโปรเจกต์เยี่ยมไม่ได้เลยคุย เฮ้ยแต่เอาจริงนะย้ายวิธีการเล่นไปเล่นกักศพก็เท่นะ เท่นะเว้ยไอ้เหี้ยจริงย้ายไปเล่นกักศพในร้านนี่ก็เท่นะ โคตรสบายเลยอะไอ้เหี้ยถ้าเล่นกักศพได้นะ แบบโฮปอะไอ้เหี้ยโคตรสบายของบอลเลย เฮ้ยเขาได้พูดอะไรไหมหรือไม่ได้พูด
เออกูก็นึกว่าหูดับ
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมได้ยินไหมครับ
ไอ้เหี้ยมันนะเว้ยพี่ลินทำไปเล่นไป เออตกลงเล่นกักศพนี่มันน่ะ
ได้ยินไหมครับได้
เฮ้ยแล้วนี่ใครเนี่ย
ลีไม่ได้นะบอกกันนะ เจ๊เดินเดี่ยวมาโดยตลอดชินไอ้ประชินเจ๋งดิ
ได้ยินผมยังครับได้ยินผม
ได้ยินครับผมไม่ได้ยิน เฮ้ย คุณมึงนี่ถือกูไหม
กูได้ยินเขาแล้วกูก็ได้ยินมึง
เออ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
โอเคครับ
จริงนะเว้ย
โอเคได้ยินแล้วก็คือ
ผมจะให้แกนถือตัวปืนเล่น
ก็คือว่าอารมณ์เหมือนกับว่า ฝั่งผมมาไปอุ้มศพฝั่งเกสใช่ไหมครับตอนเล่นงัดร้าน
ครับ
แล้วทีนี้คือเหมือนคุยกันแล้วก็ เหมือนว่าฝั่งผมให้เคสเสนอว่าจะให้รับผิดชอบยังไงใช่ไหมครับ timing นั้นที่ว่าจะเสีย ร้านตรงนั้นไปให้ร้านแล้วเสร็จแล้ว
เท่นะเว้ยพี่ไอรินทำไปเล่นมานะ
เกาะพันตัวแล้วซึ่งของผู้หญิงอ่ะผู้หญิงเขาก็บอกว่ามันเยอะไปไหมคะใช่ไหมครับที่เขาบอก
เขาอะพูดมาบอกว่าให้ผมเรียกมา แล้วต้องการอะไรผมก็บอกไป1,000 ตัว พอพูดปั๊บเขาก็เดินหนีผม แล้วก็เบ้าเลย
กักศพถือปืนเล่นไอ้เหี้ยโคตรเท่ เอาไหม
ผู้หญิงเดินหนีแล้วก็เบาขึ้นรถไปเหรอครับหรือว่าไง
ใช่ครับ
ขึ้นรถไปแล้วก็ที่ผมถามอ่ะคือฝั่งผมอ่ะพูดจริงเรื่องที่ว่า ให้ไปคุยที่สภาเพราะว่าที่ตรงหน้างานที่เขามองคือที่ไปอุ้มศพฝั่งตรงข้ามอะครับซึ่งมันเป็นขออนุญาตพูดนะครับมันเป็นเรื่องกฎประเทศอ่ะมันโดนเรื่องกฎประเทศอยู่แล้วครับก็เลยจะไปคุยว่าคือเรื่องกฎประเทศก็คือผิดก็คือผิดก็คือปรับ500,000แต่ว่าที่เลี่ยงการคุยตรงนั้นอ่ะถ้าเลี่ยงถ้าเกิดว่ายังคุยต่ออะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมาทีหลังไงครับมันจะกลายเป็นเวเหมือนจะเป็นเวซื้อเรื่องก็เลยจะ ไปให้สภาเป็นกลางตอนนั้นที่จะคุยกัน
แล้วมีคำถามอ่ะ แล้วถ้าเขาเลี่ยงที่จะไม่คุยมัน จะแย่กว่าบอกว่าพี่อลิส
รับผิดชอบเรื่องอุ้มศพแล้วครับ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมรับผิดชอบ
แล้วเรื่องที่จะไม่คุยมัน
โดนปรับเงินให้ครับผม
โอ้
ปรับเงิน
ใช่ครับ500,000ตามกฎเลย
แล้วก็เรื่องก็จะไม่จบนะครับ
เรื่องจะไม่จบแล้วครับ
จ้าโอเคไอ้เหี้ยมีอะไรเล่นนอกจบ ไม่อยากเล่นเลยไปเล่นเดนล็อกได้ไหมอ่ะไอ้เหี้ยมีอะไรก็จบ
แล้วถ้า
อย่างเดียวเลยคุย
คือฝั่งเคสอยากได้
ได้เบื่อว่ะ
สอบถามได้ไหม หรือว่าจะเป็นคำตอบเดิม
คือจะ
ที่ให้คำตอบ
ต้องถามก่อนว่าจะถ้าอยากชดใช้อยากชดใช้เป็น
ไอ้เหี้ยมึงแค่เสนอมาเองไอ้เหี้ยคุย มึงก็แค่เสนออ่ะ
อยากชดใช้
เสียใจอะไม่น่าไปเรียกเขาเลยไอ้เหี้ยรู้สึกผิดแล้ว
ใช้แบบไหน
งอม ผมบอกแกนะเหี้ย รู้สึกผิดแล้ว
ถ้าของในร้านนี่คือ อยากได้ประมาณเท่าไหร่
เสียใจไปไอ้เหี้ยทำอะไรก็ผิดไอ้เหี้ยในสายตาคนอื่นแม่งกูอยู่คนเดียวกูก็ผิด
อยากได้เกาะที่เล่นไปครับ7 คนแล้วก็
แค่นี้อะ
สกูบีสักตัวหนึ่ง ผมว่าน่าจะโอเค เพราะว่ามัน
เกาะเล่นร้าน 7 คนนี่คือเสียคนประมาณเท่าไหร่ครับ
สียไป
มันคำนวณไม่ได้หรอก
ก็เล่นไปนานอยู่นะถ้าเล่นถ้านับเวลา
เอ้ยพี่อลินใจเย็นนี่
กี่นาที
ใจเย็นพี่สาวผม
เราสักประมาณ
ใจเย็นพี่สาวผมใจเย็น
ไหมครับแบบนี้
ก็คือคนละ20 ตัวใช่ไหม
ใช่ครับก็ถ้าเกิดว่า7 คนก็ประมาณ140ตัว
ก็สกูบีหนึ่งตัว
สกูบีอันนี้ผมขอถามคนที่ไปงัดก่อนนะครับว่ามีไหมนี่ผมไม่แน่ใจเพราะผมไม่ได้ถือของ
บอสเอาเป็น เกาะ AED ด้วยได้ไหม AED น้องก็หมด
ขอกระสุนด้วยครับ2 คนคนละ15 แม็ก
ไม่ก็เดี๋ยวเขาไปเอาว่าไปถามสกูบีก่อนก็ได้ครับมีไหม
อ๋อโอเคครับ
ถามสกูบีไปก่อน
สกูบีใช่ไหมครับเดี๋ยวผมขอถามแป๊บนึงนะ
มันเรียกตะกูได้ใช่ไหมวะกูถามก่อน
ไม่ได้
เออไม่ได้มึงยกเลิกโปรเจกต์ไหม
แต่ว่าถ้าเขายอมมาได้
ไอ้เหี้ย
เขายอมมาได้
แต่ถ้าเขาไม่ยอมเราก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ไม่คือมันถ้ายอมก็ได้คืออะไร
ไม่คือไอ้เดี๋ยวแป๊บนึง กูเบรกกูก่อนฟังกูก่อนนะ
แต่กูอยากได้กระสุน
ไม่เอาสาระ
ออกวันผู้ไกลๆดีของ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
แล้วมึงอะเมื่อไหร่จะให้กระสุนกูนะ
คือถ้าอยากได้ของที่แรกมันทำไมไม่บอกว่าตั้งแต่ที่แรกมาบอกหน้างานคือ เราหิวเว้ยเราเขาเสนอ
เออใช่ใช่
พอมึงว่ามึงหิวเว้ยของไม่มีอะไรเงี้ย
ทำไมเขาไม่เสนอตั้งแต่แรกวะ มันไม่มาจุดนี้ด้วยนะเว้ย แต่ตอนแรกกูฉุนจริงนะเหี้ยที่ไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมกูฉุนอะไรกูฉุนคำว่าขอหลักฐานนะกูฉุนเลยกูฟิลขาดเลย อะไรก็ได้เหี้ยที่ไม่ใช่การขอหลักฐานนะมันคือการเล่นนอก
หัวแก๊งมันคุยง่ายกว่าไอ้เหี้ยหัวขาวอีก
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่การขอหลักฐาน
เลย
มันนะขอ ไม่แล้วสรุปเขาจะตามผู้หญิงมาคุยกับเราไหมหรือไม่ เฮ้ยมึง ไอ้ระบบกดวอลมันไปกู ระบบ
องศา
อันนี้กูถามแบบตลกตลกนะกูมีคำถามมากๆเลยกูอยากรู้ว่าอ๋อยังคุยวอลอยู่กูตกใจ
โอ้ผู้หญิงวิ่งมาจากไหนวะนายเหี้ย
เอาไม่คุยด้วยเอาไปเร็ว ฮัลโหลครับอันนี้แต่งงานครับ เหรอครับ
ฮะ
แต่งครับ
ยังครับยัง
เมื่อไหร่ครับ โหล
ครับ
เนี่ยผู้ชายตอบหน่อยแต่งยัง ลูกคนแรกจะให้ชื่ออะไร
คิดถึงขั้นนั้นเลยเหรอ
โหลพี่เลส ลูกคนแรกจะให้ชื่ออะไร
เพราะว่าเองคิดไปไกลอ่ะ
แล้วพี่ไม่คิดไปไกลอ่ะ
ไม่ได้สักอันเลยเหรอครับ
ยังไม่ได้เลยครับสกรูไม่ออกเลยครับออกแต่เล็กกับ
สกรูบีนี่มันราคาเท่าไหร่นะครับสกรูบี
2 ล้านครับ
เอเจนเนี่ยรับมาเท่าไหร่นะครับเอเจนรับมา
บอสเก่ง
ถ้าที่ผมรับมาที่ตีเขาขายมา M1 ครับ
M1
ใช่ครับใช่
หาจากไหนอะหาซื้อมั่งดิ
ถ้างั้นก็
เพราะว่าสกรูไม่ออกจริงๆ
เป็นอันนี้ก็ได้ครับเป็นเพน AD แล้วก็กระสุนสัก50แม็กก็ได้ครับ
เพน AD กระสุน50แม็ก
ครับ
เพน AD นี่คือ จำนวน
เต็มตัวครับเต็มตัว
ตัว7คน
เต็มตัว7คนครับ
เพน AD 7คนแล้วก็กระสุน50แม็กใช่ไหม
งั้นผมเปลี่ยนเป็นเตียบ
เลยนะกระสุน
แตกไอ้เหี้ย
มีคนขาย20,000
15,000บอสบอส15,000บอส
15,000เออใช่15,000
PNAD เต็มตัวใช่ไหมครับ แล้วก็เกาะ
ครับ
ทำไมเวลาผม
PNAD หรือเกาะด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ก็เหมือนเอาเป็นว่าเหมือนเสีย timing ร้านนั้นไปแล้วก็เผื่อว่าชดใช้ค่า ที่ไม่ได้ให้อันนั้นมาก็ได้ครับกระสุน
กระสุน 50ผม มองว่ามันเยอะไปผมขอสัก30ได้ไหมครับ30 คนละ
เฮ้ยสวย
ถ้างั้นก็เงินล้านหนึ่งครับผมว่าน่าจะง่ายกว่านะ
เงินล้านหนึ่ง
ไม่ได้ต่างกันเลย
ผมว่าที่พูดมาเนี่ยคือล้านห้ายังไม่ถึง
บอส บอสบอส
ใช่ถ้ากระสุนเยอะไปอะล้านห้ายังไม่ถึงเลย ถึงล้านด้วย50แม็กที่บอสเรียกอะ
กระสุนมันแม็กละ15,000เอาตีไปตั้ง20,000อ่ะ
60แม็กเพิ่ง900,000กว่าบาทเองดิ
แป๊บนึงนะครับ กระสุน คือกระสุนที่เราเอาคือ50ใช่ไหมครับแล้วก็ PNAD เกาะเต็มตัว
เออ อันนี้ผมนั่งอ่านแชทเคส
ครับ
OC อยู่อ่ะขอพูดนิดหนึ่งเรื่องพันธมิตร มันไม่สามารถหาอะไรมาจับตายได้จริงๆนอกจาก
เป็นช่วง peak time ได้ไหมครับถ้างั้น
คือต้องบอกอย่างนี้นะพี่แชท
peak time คือ
เรื่องพัน
จะจ่ายตอน
peak time
peak time
ใช่ครับใช่เพราะว่าคนถือของผมยังไม่มาเลยครับ ของแก๊งผมอยู่กับอีกคนหนึ่ง
เรื่องพันธมิตร
เป็นไง
ต้องบอกว่า
ก็งั้น
เหมือนคราวที่แล้วอีกแล้วไอ้เหี้ย
มันไม่สามารถ
ทุ่มครึ่งก็ได้ครับทุ่มครึ่งถ้าสมมติว่าไม่จ่ายครับถ้าไม่จ่ายนี่ยังไงดีครับ ถ้าบิดผมอะ
ถ้าเกิดว่าผมบิดก็ ให้สภาเรียกได้เลยครับ ผมรับผิดชอบให้ตาม KyoSuay เลยถ้าผมไม่จ่าย
โอเค
เอางี้ ไปตกลงเลยไหมถ้าสมมติว่า Exchange Bid เนี่ย100ใบแล้วก็เดิมพันสัก เฟอร์สัก2 คัน
อุ้ย
ได้ครับได้
เอางี้ดีกว่าไหม
โอ้ย
โอเคเดี๋ยวให้
ได้ครับได้
บอสมันเดิมพันเป็นรถเฟอร์ไม่ได้บอส
คนไปทำสัญญาเลย เอ้ยงั้นก็เป็นเงินก็ได้ครับเป็นเงินดีกว่าผมว่า
เอาเลยบอสกูเรียกเต็มบบเลยไอ้เหี้ย
สัก 30 ล้าน
ไอ้เหี้ยเรียกซะ
30 ล้านไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเรียกซะไม่สนอันที่เขาพิมพ์เลย
ครับ
ได้ครับได้ได้ได้
อุ้ย
ย้อนไปเลยย้อนไปทำเลย
เต็มบบ
เอ้ยผมพูดไว้ก่อนนะถ้าแก๊งไม่มีคุณอ่ะเผลอๆแตกนะผมบอกแล้วกัน
เจ็ดแม่
ไม่ต้อง100ใบก็ได้ถ้าสมมติว่า
ไม่มีรถ
Exchange Bid ก็เสียให้เรา30 ล้านจบ
คือคือ
เนี่ยน่าจะง่ายกว่า
แบบ
คือคุณนำดีมากเว้ยคุณไม่ต้องมาขอหลักฐานไม่ได้แบบ
เอ้ย
ถึงไม่ผิดก็ไม่ได้มาขอหลักฐานอ่ะคือยอมรับก็ สุดๆครับ
อันนี้ผมขอไว้นิดหนึ่งได้ไหมครับถ้าเกิดมีปัญหาอะไรกับใครไม่ต้องกับผมก็ได้ขอคำแรกที่จะพูดสวนกับผมมาครับเป็นเปลี่ยนเป็นคำที่มันรู้อยู่แล้วว่าต้องพูดยังไงอะแล้วก็ไม่ใช่
ได้ครับ
ร้านต่อเลยงั้นร้านต่องั้นร้านต่อให้เรือยอชต์ไปทำสัญญากับไอ้นั่น
คำว่าหลักฐานนะครับแค่นั้นพอ คำละ
ได้ครับผมได้
ใช่
สองคน
เดี๋ยวผมไปบอกเขา
ผมขอคำว่าหลักฐานเนี่ยผมขอไม่มีได้ไหมอันนี้หลังจากนี้นะหลังจากนี้ขอหลังจากนี้
ได้ครับได้ได้ได้
ได้ครับผมขอไม่เอาคำว่าหลักฐาน ได้ครับผมนะครับ
ได้ครับผม
เอ็กเจนไม่จ่าย30 ล้านนะไม่ต้อง100 ใบก็ได้30 ล้าน ถ้าเอ็กเจนไม่จ่ายภายในทุ่มครึ่ง
แท็กกับแล้วแท็กกับบอสแท็กอะ
สามคันปะ
แท็กอะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แท็ก
จอนกุญแจเอากุญแจ
เอารถไม่ได้มาเอารถไม่ได้
ไปเรื่อยละไอ้เหี้ย
บอสผมมีคำถามแล้ว อะไรคือสิ่งที่บอสสั่งผมไว้นั่นนะในนั้นอะ
ไม่ก็การบิดไง คือถ้าสมมติว่าเล่น30 30มันได้อยู่แล้วไอ้เหี้ยได้เงินฟรี30 ล้านอ่ะไอ้เหี้ย
ถูก
ไม่งั้นก็ไปสัญญาไว้30 ล้านไม่ต้องเล่นอะไรเลยไม่ต้อง story อะไรเลย30
ให้ย้อนไป
ล้าน
ให้ย้อนไปทำสัญญาก่อนดิเดี๋ยวเราค่อยไปเบิกของ
เออให้บอส
50แม็กขอบคุณครับกระสุน50แม็กขอบคุณครับขอบคุณครับ
และกูมีหลักฐานไงประเด็น
ครับกระสุน50แม็กเว้ยจอนเอ้ยยิงอะ
แต่ เอาจริง ๆ แล้วปะอันนี้กูขอพูดสาระกูไปนั่งย้อนดูมา จริงๆแล้วก็คือมันตีเพื่อนมันตายไปแต่มันก่อนมันจะตีตายอะมันดึงเว้ยก่อนมันตีเพื่อนมันตายมันดึงไปแล้วกูไปนั่งย้อนหลังกูมา มันดึงไอดี้ไปจากมือมันดึงไอดี้ไปตั้งแต่กูยังไม่ได้ขึ้นมือกูอะมันดึงไปแล้ว ไอ้อะคือมันจะกักศพไอดี้อะ กูกำลังติดใช้เลย เหมือนคนแบบเหมือนช่วงที่กูเล่นเล่นหลังเล่นลี่จบแล้วกูตีตายแล้วกูชอบดึงอะ
ไม่ตอนนี้คือ
สรุปมึงเล่นหรือไม่เล่นเนี่ย
เร็ว
ร้านไหน
สรุปมึงเล่นหรือไม่เล่นกันเนี่ย
เล่นเล่นร้านไหน
แล้วมึงเหมือนกันทำไมกันเนี่ย
ดูรูปเลยเพราะสุดท้ายมันมีแค่ตีเดียวอะ
ไม่น่าเล่นเลยไอ้เหี้ย
รอให้
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ